พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
พัฒนาการของอาณาจักรรัตนโกสินทร์ด้านต่างๆ ในการศึกษาประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์ เราสามารถแบ่งพัฒนาการออกเป็นสามสมัย คือสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น สมัยปฏิรูปประเทศให้เป็นแบบสมัยใหม่ และสมัยปฏิรูปการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตย
ด้านการเมืองการปกครอง พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองของอาณาจักรรัตนโกสินทร์ในแต่ละสมัยมีดังนี้ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สาม รูปแบบการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีลักษณะคล้ายกับการปกครองในสมัยอยุธยา และสมัยธนบุรี แต่มีการปรับรูปแบบการปกครองให้เป็นระบบมากขึ้น การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พระมหากษัตริย์เป็นประมุข แบ่งออกเป็นการปกครองส่วนกลาง การปกครองส่วนหัวเมือง การปกครองส่วนประเทศราช การปกครองส่วนกลาง แบ่งหน่วยงานราชการเป็นหกกรม หนึ่ง กรมกลาโหม สอง กรมมหาดไทย สาม กรมเวียง สี่ กรมวัง ห้า กรมคลัง หก กรมนา การปกครองส่วนหัวเมือง เมืองที่อยู่รอบๆเมืองหลวง และที่ห่างไกลจากเมืองหลวง แบ่งเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง หัวเมืองชั้นใน สอง หัวเมืองชั้นนอก การปกครองของประเทศราช เจ้าเมืองปกครองเมืองแบบอิสระ แต่มีหน้าที่สำคัญคือ ต้องแสดงความจงรักภักดีต่อเมืองหลวง โดยการถวายดอกไม้เงิน ดอกไม้ทอง และเครื่องราชบรรณาการ การชำระแก้ไขและปรับปรุงกฎหมาย รัชกาลที่หนึ่ง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ชำระกฎหมาย แล้วให้อารักษ์หรือผู้ทำหน้าที่ทางหนังสือในราชสำนัก คัดลอกไว้สามฉบับ ทุกฉบับประทับตราราชสีห์ ตราคชสีห์ และตราบัวแก้ว ซึ่งเป็นตราประจำตำแหน่งสมุหนายก สมุหกลาโหม และพระยาพระคลัง กฎหมายฉบับนี้มีชื่อว่ากฎหมายตราสามดวง หรือเรียกว่าประมวลกฎหมายรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งนำมาใช้เป็นหลักในการปกครองประเทศจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้า
เรามาดูพัฒนาการทางด้านสังคมกันนะครับ สังคมไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ยังคงใช้ระบบศักดินาในการจัดระเบียบและกำหนดสิทธิและหน้าที่ของคนในสังคม โดยแบ่งเป็นสองชนชั้น ได้แก่ ชนชั้นปกครอง คือพระมหากษัตริย์ พระราชวงศ์ ขุนนาง และข้าราชการ ชนชั้นผู้ถูกปกครอง คือ ไพร่และทาสนะครับ